205 แล้ว confirm แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีรายงานเงินกันนะครับ <coughs> ให้ดูแป๊บเดียวนะครับ รายงานเงินกัน นะครับ จะเหลือ 2 ตัวแล้วนะ รายงานเงินกันจะมี 2 ตัวก็คือ ชื่อ NFMA 60 กับ 60CX นะครับ ลองดู 60 ก่อนนะครับ ต่างกันก็คือ 60CX จะมีเรื่องของข้อมูลสัญญา ถ้าไม่มี CX คือ NFMA 60 เฉยๆคือมีข้อมูลทั่วไปปกตินะครับ รหัสต่างๆจำนวนเงินสถานะนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องเจอเลยก็คือ 1 รหัสหน่วยงาน auto ขึ้นให้ ปีบัญชี auto รอบเราเลือกรอบว่าเราจะดูรายงานรอบไหนนะครับ ถ้าผ่านรอบกันยามาแล้วเราก็ดูรายงานรอบกันยา หรือว่าตอนนี้ครับถ้าผมจะดูเนาะถ้าเป็นแหล่งเงินปีปัจจุบันผมก็ดูรายงานรอบกันยานะครับ สถานะเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนปัจจุบันนะครับ รายงานสำรองเงินแบ่งตามกิ่งเลยถูกไหมสำรองเงินที่ list สำรองเงินที่ confirm นะครับสำรองเงินที่อนุมัติสำรองเงินที่ส่งอะไรกรมบัญชีกลางก็แล้วแต่นะจำยากนะครับ ตอนนี้แบบรายงานมีแบบฟอร์มเดียวนะมีเรื่องเดียวแต่เรามาเลือก สถานะสำรองเงินที่เราต้องการดูจากตรงนี้นะครับ อันแรกคือไม่ได้คัดเลือกก็คือเพิ่งสร้างนั่นแหละนะแต่เราไม่ได้ใช้คำว่าสร้าง เพราะว่ามันมีโอกาสที่ จะเป็นว่างที่ไม่ได้เกิดจากการสร้างก็มีนะครับ 2คัดเลือกหรือ list อันนี้ก็คือโชว์เฉพาะสถานะที่มีการ list หรือจะดูเฉพาะสถานะ confirm ดูเฉพาะอนุมัติ หรือจะดูทุกสถานะแล้วแต่เรานะครับ ก็เลือกไปนะครับ อย่างผมเลือกทุกสถานะเนาะ แล้วกดเรียกนะครับ อันนี้ได้เป็น PDF <coughs> นะครับ ข้อมูลสำรองรายงานตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับประเภทเอกสาร เลขที่เอกสารนะครับ ข้อความแหล่งเงินรหัสต่างๆ มูลค่าทั้งใบ คือมูลค่าที่สร้างสำรองเงินนั้นนะครับ ยอดอนุมัติคือยอดที่กรมบัญชีกลางอนุมัติให้ และสุดท้ายคือมูลค่าคงเหลือนะครับ field ต่อมาเป็นเรื่องของสถานะ นะครับ สถานะก็คือว่าง 2122 3132 45 นะครับ list รอบ กันยามีนา confirm รอบกันยามีนา อนุมัติรอบมีนากันยานะครับ เหตุผล ตามที่เราเลือกในหน้าสร้างข้อมูลทั่วไปนะครับ ถ้าเลือกปกติก็จะโชว์ปกตินะครับ ก็ ลดนะครับลดแบบฟอร์มที่เราต้องมานั่งจำนะแล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะดูรายงานที่เป็นสถานะอะไรนะครับอ้าวไม่มีนะครับแป๊บนึงนะ มีไหม โอเค อันนี้อย่างเช่นจะดูเฉพาะ confirm นะ มันก็จะโชว์เฉพาะรายงานที่เป็นสถานะ confirm เป็นต้นนะครับ ถ้าเรามาดูรายงานที่เป็น แบบมีข้อมูลสัญญานะ NFMA 60CX นะครับ จุดที่มันแตกต่างก็คือว่า มันจะมีให้เลือกประเภทเอกสารนะครับ จริง ๆ แล้วนะ มันจะต้องติ๊กว่าถ้าเราจะดู CK เราก็ติ๊ก CK จะดู CX เราก็ติ๊ก CX แต่ตัวนี้มันมี bug นิดนึงนะครับ ผมต้องกดไม่เลือก นะ แต่จริงๆต้องกดเลือกนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าข้อมูลมันเป็นอย่างไรนะครับ well แก้แล้วเหรอแป๊บนะครับ อ่ะโอเคมันแก้ละ ข้อมูลจะยาวมากนะครับ ก็คือมันจะมีเรื่องของข้อมูลทั่วไปเลขที่เอกสารรหัสต่างๆนะแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ มันจะมีชื่ออปทใน field ที่เป็นแท็บข้อมูลสัญญาครับชื่ออปทเลขที่สัญญาเลขที่ LC ประเภทรายการรายชื่อเจ้าหนี้วันที่ลงนามวันที่ครบกำหนดเพิ่มเข้ามาให้นะครับ เวลาผมทำนะการ export ไฟล์ไป PDF นะครับมันจะมีข้อจำกัดก็คือหน้ามันแคบ เราก็จะใส่คอลัมน์เท่าที่เราใส่ได้นะครับ แต่มันจะมีบางแบบฟอร์มนะ ถ้าคุณเลือกเป็น Excel นะครับ เราคุยกันไว้นะ Excel คือมีเท่าไหร่เราจัดมาให้เต็ม ถ้ามันมี 50 คอลัมน์ผมก็จัดมาให้ 50 คอลัมน์ เรามีหน้าที่ user มีหน้าที่ไม่ใช้ก็ตัดทิ้งนะครับ แต่ผมเอาเยอะให้ไว้ก่อนนะ เรียกเป็น Excel มาก็เนี่ยตามนี้ครับ ถ้ามันมีเยอะตัวไหนมันมีเยอะมันก็จะยาวไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ คุณในออนไลน์นะครับ คุณสุณธิดาถามว่าเวลา confirm ใช้รหัสใคร confirm คะอนุมัติ1นะครับ แล้วก็คุณสุทธิดาเช่นเดียวกันบอกว่ากรณีที่ทำสำรองเงินตามเกณฑ์การอุทธรณ์ EGP เลขที่สัญญาใส่อะไร เพราะยังไม่มีเลขที่สัญญาค่ะโอเค ตัวนี้มันเป็นอ้างอิงจากหนังสือเวียนของว135145 ในปีงบประมาณที่แล้วนะครับสำหรับกรณีที่ยังไม่มีสัญญาก็คือกรมบัญชีกลางกำหนดไว้ว่า คุณต้องอยู่ในขั้นตอนอย่างน้อยคือประกาศ เชิญชวนในระบบ EGP ประกาศเชิญชวนยังไม่มีสัญญายังไม่มีผู้ชนะถูกไหมครับเขาจะมีการกำหนดเพิ่มเติมอีกว่า ในตอนขั้นตอนการสร้าง CX นะครับ ในช่องที่เป็นเลขที่สัญญาเลขที่ LC เดี๋ยวแป๊บนะ ผมอิงจากตัวก่อนหน้านี้นะเขาจะบอกไว้ว่าในช่องเลขที่สัญญา เขาให้ระบุเลขที่โครงการในระบบ EGP นะครับคุณก็ระบุมาสมมตินะ8ตึ๊ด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 ช่องเลขที่ LC เนื่องจากมันมีหนังสือเวียน2ตัวนะครับ135กับ145ในปีงบประมาณที่แล้วนะเขาให้ระบุหนังสือเวียนที่เข้าตามหลักเกณฑ์ของ สำรองเงินตัวนี้ สมมุติว่าตัวนี้เข้าหลักเกณฑ์ตามว145ก็ใส่ว145มันจะมีกค ประมาณนี้เนาะ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะสำคัญมากเพราะว่าปีงบประมาณที่แล้วมีตกนะครับ มีตกจากหลายสาเหตุหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ 1 ระบุเลขที่โครงการในระบบ EGP ผิด คือมีแหละ แต่คีย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ตกเลยนะ เพราะว่าเวลาผมเช็ค ผมไม่ได้เช็ค by doc ผมเช็คเป็นแสน doc ผมก็ mapping ชนเลย ผมจะส่งขอข้อมูลจาก EGP มาว่า รหัสงบนี้นะครับ มีเลขที่โครงการอะไรบ้าง ที่ถูกสร้างในระบบ EGP แล้วผมก็เอาข้อมูลสำรองเงินที่ทุกคนสร้างมานะครับ ที่ list และ confirm ด้วยนะ เอามาชนกันเป็นราย doc เลย ถ้าชนแล้วเจอ ก็เข้าหลักเกณฑ์ กฎหมายอนุมัติให้ แต่ถ้าตกหล่นไปนะครับ อย่างเช่นจาก 3 เป็น 2 แล้วมันไม่มีข้อมูลนะตกนะครับ หรือระบุหลักเกณฑ์ไม่ตรง อย่างเช่น ผมก็ไป mapping ตามว145 มีการจัดกลุ่มแล้วเนาะ นำไปใส่ผิดเป็นว135 ผิดตัวนะครับ มีโอกาสตกนะ มีโอกาสตกนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีพี่ๆหลายคนนะเขาแย้งมานะครับว่า ผมไม่แน่ใจรายละเอียดถูกไหมนะ กรณีซื้อจ้างด้วยวิธีพิเศษนะครับ มันตก เพราะว่ามันไม่สามารถทำในเรื่องนี้ได้ อันนี้คือผมได้มีการคุยไปทางกฎหมายกรมบัญชีกลางนะ ทางนี้รับทราบแล้วนะครับ เรื่องช่องโหว่ตรงนี้แล้วก็กำลังหาวิธีการที่ดีที่สุดอยู่ในรอบของกันยาที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนรอบมีนายังไม่ได้เวียนออกไปใช่ไหมหลักเกณฑ์ ออกไปยัง ออกไปแล้วไม่ได้มีอะไรถูกไหม list confirm นะครับ <coughs> เราน่าจะหนักกับรอบกันยา เพราะถ้าขึ้นกรกฎาจริง ทุกคนจะเจอของใหม่นะครับ ก็เอาใจช่วยนะ แล้วก็ผมคงช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เพราะสายผมมีสายเดียวนะครับ โทรมาน่าจะไม่ติด <laughs> เราเล่นเราเล่นนะ ก็กรมบัญชีกลางจะอยู่ช่วยทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของการสร้างสำรองเงินนะ แบ่งเป็น2ง01 เงินปีปัจจุบันและ2ง05 ที่เป็นเงินปีเก่านะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะ แล้วเดี๋ยวรอดูคู่มือกันอีกทีนะครับรายงานจบแล้ว <coughs> รายงานก็ไปลองเรียกลองเล่นเองได้เลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องการโอนใช่ไหมครับ